ครับทุกคนครับสวัสดีครับลุงกมลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงดำครับ
เรื่องของวีรกรรมของพระเจ้าศรีธรรมสุขราชในการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์
ครับ
ครอบองค์เดิมนะครับ
อ๋อ
ก็จะมี การสันนิษฐาน
อืม
แล้วก็จำลองเจดีย์ไว้ที่หาดทรายแก้ว
ครับผม
ในลานวัดพระมหาธาตุนะครับ
ครับครับ
ว่าเจดีย์องค์แรกเนี่ยที่ สร้างไว้เนี่ย เป็นทรงลังกา
อืม
นะครับ
ครับ
องค์ที่สองในสมัยศรีวิชัยหรือพระเจ้า
ครับ
ศรีธรรมสุขราช
ครับ
ตอนนั้นราชวงศ์ไสเลนอยู่ในราชวงศ์ไสเลนหรืออิทธิพลของราชวงศ์ไสเลนเนี่ยครับ
อืม ครับผม
ก็น่าจะสร้างเป็นแบบ
ศรีวิชัย
ศรีวิชัย
อืม
แบบของที่พระธาตุชัยยา
พระธาตุชยา
ก็เลยมีจำลองเอาไว้อีกองค์หนึ่ง
อ๋อที่หน้าทางเข้าพระธาตุนะครับ
อันนั้น ครับองค์ที่หนึ่งพ.ศ.
ครับ
854เป็นตำนานว่าพระนางเหมชลาและพระทันทกุมาร โดยกษัตริย์ของศรีลังกาเนี่ยได้ให้มาสร้างไว้ที่หาดทรายแก้วครับ
ครับผม
องค์ที่สองเนี่ย ก็มีบันทึกของศรีลังกา
ครับ
ว่าในปี 1318เนี่ย พระเจ้าศรีวิชัย ได้มาสร้างเมืองนครศรีธรรมราช
อืม อ๋อ
ในองค์ที่สามเนี่ย
อ๋อ
ปี 1770พระเจ้าจันทรภานุ
อืม
มาสร้างครอบไว้อีกครั้งหนึ่ง เราก็ไปดูหลักฐานทางโบราณคดีครับว่ามีเจดีย์องค์ในอยู่หรือเปล่า และก็เป็นรูปทรงอะไร จากอาจารย์ฉัตรชัยครับ
ความชัดเจนที่แน่นอนก็คือเมื่อปี 2559 คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เดินทางมาทำการ สแกน รูปทรงเจดีย์ ที่เป็นพระมหาธาตุเจดีย์ในเวลานี้ ก็ผลจากการสแกนออกมาก็พบว่าเป็นทรงระฆัง คือมีวงกลม อยู่ข้างใน แล้วก็ มีทรงระฆัง ที่เห็นในปัจจุบันนี้ครอบอยู่ข้างนอกกล่าวโดยสรุปก็คือ องค์ในก็เป็นทรงระฆัง องค์นอกก็เป็นทรงระฆังเพียงแต่ว่าองค์นอก ขยายใหญ่และให้สูงขึ้น โดยมีความสูง 55 เมตร ที่ในหนังสือเก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตำนานพระบรมธาตุและตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ระบุไว้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าสูง 37 วา
ครับองค์ใดนะสร้างในปีพ.ศ. เท่าไหร่
สร้าง องค์ในที่อยู่ ที่ถูกองค์นอกปัจจุบันนี้นะครอบอยู่นั้น มีหลักฐานชัดเจนว่าสร้างขึ้น ในช่วง 1318 ก็คือ 1318 ก็เป็นช่วงที่พื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีไปจนกระทั่งถึงหมู่เกาะชวา เป็นเขตอิทธิพลของอาณาจักรศรีวิชัย ก็โดยสรุปว่านครศรีธรรมราชก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัย วัฒนธรรมการสร้างโบราณสถานก็มีความ โน้มเอียงไปทางศิลปะ ศรีวิชัย ซึ่งมีอาณาจักรศรีวิชัยเป็นผู้กำกับดูแลอยู่ทั่วพื้นที่บริเวณนี้ การสร้างจึง มองได้ว่าอาจจะเป็น รูปแบบศรีวิชัย หรือไม่ก็ เป็นรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะศรีวิชัยมาด้วย แต่หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือตำนานเมืองนครศรีธรรมราชและตำนานพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชระบุไว้ชัดเจนว่าการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์เกิดขึ้นในปี 1318 ควบคู่กับวิหารที่สำคัญก็คือวิหารโพลังกา
ก็เป็นอันว่าหมดข้อสงสัย หมดข้อถกเถียงกัน ว่าพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช มีเจดีย์อยู่ด้านในหรือไม่ ส่วนการสร้างการต่อเติม พระบรมธาตุเจดีย์และเจดีย์รายนั้นมีรูปแบบจากไหน เรื่องนี้เราก็จะได้ ไปพูดในคลิปต่อไปครับผม
ครับครับผม
ครับในตอนนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับท่าน
ครับครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องลงดำเที่ยวตามรอยตำนานครับผมครับสวัสดีครับ
ครับจริงครับ